แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียม สวนสวรรค์อันมากมาย แม่น้ำไหลผ่านเบื้องล่างสวนสวรรค์เหล่านั้น นี่คือความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมให้กับเหล่าบรรดาผู้ที่ศรัทธาวะวะอะดะฮุมบิอันวานิมินันอัจริวันญะซา อัลลอฮ์ทรงเตรียมมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสีสันอันงดงามที่อยู่ในอันที่อยู่ในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกถึงสวนสวรรค์ อัลลอฮ์บอกถึงแม่น้ำที่มันไหลผ่านเบื้องล่างของมันไม่รู้กี่สาย ไม่มีสายตาใดที่สามารถที่จะ จินตนาการได้ถึง การที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมสวนสวรรค์ และผลบุญอันมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านว่ามักฟิเราะห์อัซซุนูฟีมาดูนะชิรกี และอัลลอฮ์ทรงอภัยโทษบาปต่างๆมากมาย ที่ไม่ใช่เป็นการอะไรบาปอื่นจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะตักฟีรุสซัยยิอาต และการลบล้างความผิดต่างๆที่อัลลอฮ์ทรงสัญญาไว้มากมายวะอิบดาลุฮาฮะซะนาตและพระองค์ทรงเตรียม และทรงแทนกับความชั่วด้วยกับความดีงามมากมายวะนะฮวิซาลิกและอื่นอีกมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อยู่ในหนังสือวะสตียะอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์บัยนัลฟิรกของท่านมุฮัมมัดบาการีมหน้าที่สามร้อยห้าสิบสาม วะมินฮาซินนุซูดและจากหลักฐานต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้อภัยโทษแก่พวงบ่าวของพระองค์ดังที่อัลลอฮฺได้กล่าวว่ากุลยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์อินนัลลอฮะยักฟิรุซซุนูบะญะมีอะอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอยู่ในซูเราะตุซุมัรองค์การที่ห้าสิบสาม อัลลอฮฺได้กล่าวว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดโอ้ผู้อภิบาลโอ้พวงบ่าวของข้า ว่าผู้อภิบาลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอภัยโทษ บ่าวของข้าซึ่งที่พวกเขานั้น ได้ทำตัวสุรุ่ยสุร่าย อัสรอฟูอาลาอันฟุซิฮิมทำตัวสุรุ่ยสุร่ายยังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเละเทะ กระทำบาปกระทำความผิดฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับคนที่ใช้ชีวิตอย่างสุรุ่ยสุร่าย อาลาอันฟุซิมอยู่บนตัวของพวกเขาและตะกอนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์ อัลลอฮ์ทรงสั่งใช้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดแจ้งข่าวพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านว่าพวงบ่าวของข้าที่ทำตัวสุรุ่ยสุร่ายเละเทะ พวกท่านทั้งหลายอย่าได้อะไร หมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์ทรงอภัย ทรงอภัยโทษบาปทั้งหมด ไม่ว่าบาปใดก็แล้วแต่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน แท้จริงพระองค์นั้นผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเมตตา และดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวแก่ ท่านนบีมุฮัมมัดให้ท่านนบีมุฮัมมัดแจ้งข่าวแก่เหล่าบรรดาผู้ที่ศรัทธาบรรดามุสลิม